The Truth เจาะลึกจริง
ซัดอิงจุดตายรัฐบาลค่ะทำประเทศขายหน้าผู้นำโลกเจอสหรัฐถอดเทปนายกไทยรัฐมนตรีถึงกับงงพูดไม่รู้เรื่องค่ะ อาจารย์เจิมศักดิ์ค่ะบอกว่านายกเนี่ยพูดไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องเลยนะก็กลายเป็นปัญหาแล้วคุณไม่อายต่างชาติเขาเหรอนะแล้วเวลาคุยกับต่างประเทศเนี่ยคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ดีคุยกับประธานาธิบดีหรือนายกของประเทศอื่นเนี่ยมันไม่มีอะไรลึกนะไม่มีอะไรที่เห็นถึงความเข้าใจดีแต่พูดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อาจารย์เจิมศักดิ์ค่ะยังเล่าว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการถอดเทปนะเวลาคุยอะไรกันเนี่ยเขาจะถอดเทปออกมาแล้วก็เป็นตัวหนังสือแล้วก็เขียนนะเขาเขียนเลยบอกว่าฟังไม่เข้าใจว่าเธอพูดว่าอะไรนะจนกระทั่งเราต้องไปล็อบบี้เขาให้เขาตัดทิ้งนะสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เป็นทีนึงแล้วนะจับใจความไม่ได้ว่าเธอพูดอะไรคุณลองคิดดูนะแบบนี้เนี่ยเราจะทำกันยังไงค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่เก้าพฤศจิกายนค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะมีกำหนดการเดินทางเยือนนครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาและร่วมการประชุมผู้นำประเทศเขตความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกครั้งที่สามสิบเอ็ดณกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูนะระหว่างวันที่สิบถึงสิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีค่ะจะเดินทางเยือนนครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก็คือพรุ่งนี้นะตามเวลาประเทศไทยและจะพบกับทีม thailand เป็นครั้งแรกค่ะเพื่อมอบนโยบายแก่เอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่และหัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทยในภูมิภาคอเมริกานะคะเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคอเมริกาให้เป็นไปตามเป้าหมายและนโยบายของรัฐบาลค่ะนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีจะได้พบปะแลกเปลี่ยนและก็รับฟังความคิดเห็นกับพี่น้องคนไทยนะที่อาศัยอยู่ในสหรัฐค่ะซึ่งปัจจุบันมีกว่า สี่แสน คนและที่ลอสแองเจลิสค่ะยังเป็นชุมชนไทยในต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะมีคนไทยอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แสนคนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทำงานร้านอาหารไทยรวมทั้งนักศึกษาในทุกระดับด้วยค่ะซึ่งนายจิรายุยังได้กล่าวต่อไปนะบอกว่าสำหรับกำหนดการเข้าร่วมการประชุมเอเปกนายกรัฐมนตรีจะหารือกับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกค่ะแล้วก็แขกพิเศษของประธานเอเปกนอกจากนี้ค่ะยังจะหารือระหว่างผู้นำเอเปกนะแล้วก็สภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกค่ะในช่วงระหว่างการเลี้ยงรับรองอาหารกลางวันในการประชุมสุดยอดผู้นำภาคเอกชนของเอเปกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกในรูปแบบของรีทรีตอีกด้วยนะคะล่าสุดค่ะในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปสัมภาษณ์ของอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองค่ะอาจารย์พิเศษประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะได้พูดถึงจุดจบของรัฐบาลชุดนี้ค่ะโดยบอกว่าจุดตายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยผมคิดว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยคือจุดตายคุณเอาคนที่ไม่รู้ภาษีภาษาเนี่ยมาเป็นผู้นำประเทศมันจะอยู่ได้ยาวสักกี่น้ำนะผมเห็นใจคนที่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไร ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวก็วิ่งหนีนักข่าวเดี๋ยวก็เปิด iPad นะเดี๋ยวก็จะพูดตามที่ท่องมาแล้วก็พูดเนี่ยเวลาพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้แสดงความมั่นใจอะไรทั้งสิ้นถามช้างก็ตอบม้านะมีเหตุการณ์อะไรก็ไม่สามารถรู้หรือไม่รู้ประวัติความเป็นมาไม่รู้ว่าโครงสร้างของระบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะไม่เคยรับราชการไม่เคยบริหารราชการแผ่นดินแล้วคุณลองคิดดูสิว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำนะคุณถามว่ารัฐบาลชุดนี้ผมคิดว่าคงไปไม่ได้นะถ้าไปได้เนี่ยบ้านเมืองก็จมบ้านเมืองก็ไปต่อไม่ได้นะคุณลองคิดดูสิยืนให้สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีคือผู้นำประเทศคนยืนข้างๆเนี่ยหน้าตาลุ้นกันพินาศหมดนะทุกคนลุ้นกันหมดว่าจะพูดอะไรออกมานะหลายต่อหลายครั้งเลยก็พยายามพูดอะไรไม่รู้นะกว้างๆแล้วก็ให้คุณภูมิธรรมเนี่ยพูดภูมิธรรมก็พูดหมดนะทุกเรื่องเหมือนเขาเป็นทั้งนายกเองเป็นทั้งโฆษกของรัฐบาลนะเพราะนายกเนี่ยพูดไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องนะก็เลยกลายเป็นปัญหาแล้วคุณเนี่ยไม่อายต่างชาติเขาเหรอนะเวลาเขาคุยกับต่างประเทศคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็ดีนะคุยกับประธานาธิบดีหรือนายกของประเทศอื่นเนี่ยมันไม่มีอะไรลึกไม่มีอะไรที่เห็นถึงความเข้าใจดีแต่พูดอะไรก็ไม่รู้นะจนกระทั่งสหรัฐอเมริกาที่เขามีการถอดเทปมานั่นนะคะเขาบอกว่าอเมริกาดีนึงเนี่ยอย่างเขาเนี่ยมีความโปร่งใสนะเวลาเขาจะคุยอะไรกันเนี่ยเขาจะไปถอดเทปออกมาแล้วก็มาเป็นตัวหนังสือแล้วก็เขียนว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขาฟังไม่เข้าใจว่าเธอเนี่ยพูดอะไรจนกระทั่งเราต้องไปล็อบบี้เขาให้เขาตัดทิ้งนะสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นทีนึงแล้วนะที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เขียนบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องจับใจความไม่ได้ว่าเธอพูดว่าอะไรนะคุณลองคิดดูแบบนี้เนี่ยเราจะทำกันยังไงนะผมก็หนักใจนะว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ลองงานฝึกงานแล้วมันจะเดินต่อได้ยังไงนะถ้าคุณถามว่าอะไรคือจุดจบของรัฐบาลเนี่ยผมก็คิดว่าจุดจบเนี่ยมันคือมันไปต่อไม่ได้นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของอาจารย์เจิมศักดิ์นะที่พูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งนั่นเองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
อดีตกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญมาเอง ฟันธงคดีอันพาย นายกอิงจบเร็ว ผิดจริยธรรมชัด ชี้โอนหุ้นให้แม่ ถือเป็นกลุ่มพวกพ้องไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ อดีตกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญฟันเอง คดีอันพาย นายกอิงผิดจริยธรรมชัดเจน วันหลุดเก้าอี้นายกไม่พอสุดท้ายทำแม่ซวยไปด้วย หลังรับโอนหุ้นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คมสันโพคงค่ะนักวิชาการกฎหมายอิสระอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ และอดีตรองคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตวิเคราะห์เส้นทางคดีดังกล่าวผ่านรายการไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดเอาไว้อย่างน่าสนใจค่ะว่าที่ผ่านมาที่มีการไปร้องให้องค์กรอิสระต่างๆรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยที่โยงไปถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและพรรคเพื่อไทยที่มีมากมายหลายคดีแต่ละคำร้องก็เป็นเรื่องของแต่ละพฤติกรรมแต่บางคำร้องผมดูแล้วไม่น่าจะไปร้องก็มีเช่นเรื่องทำมินิฮาร์ทไม่จำเป็นต้องไปร้องก็ไปร้องแต่หลายคำร้องก็เป็นคำร้องที่มีประเด็นอย่างเช่นคำร้องเรื่องการปล่อยให้ทักษิณครอบงำที่ตอนนี้กกต.ก็รับไว้พิจารณาแล้วหรือคดีการถือครองหุ้นบริษัทสนามกอล์ฟอันพายที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่องลักษณะต้องห้ามของการเป็นนายกรัฐมนตรีแบบเดียวกันกับนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีโดยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการถือหุ้นอันพายก่อนดำรงตำแหน่งนายกที่ศาลยุติธรรมเคยตัดสินว่าการได้มาซึ่งที่ดินสนามกอล์ฟอันพายดังกล่าวเป็นเรื่องไม่ชอบด้วยกฎหมายแม้การฟ้องเพื่อเพิกถอนเอกสารที่ดินสนามกอล์ฟอันพายคดีจะขาดอายุความแต่ว่าศาลไปชี้อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้นายยงยุทธวิชัยดิษฐอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรืออดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยถูกศาลตัดสินจำคุกจากการกระทำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอันพายดังนั้นที่ดินอันพายจึงเป็นเรื่องที่พูดง่ายๆว่าหากอ่านตามข้อกฎหมายถ้าที่ดินไม่ขาดอายุความซะก่อนที่ดินดังกล่าวจึงถือว่าครอบครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายที่ตามหลักก็คือต้องคืนให้เจ้าของเดิมหรือทายาทเจ้าของที่ดินเดิมให้เขาไปจัดการการร้องในประเด็นดังกล่าวนี้ก็เป็นเรื่องของการร้องในประเด็นปัญหาเกี่ยวกับมาตรฐานจริยธรรมของตัวนายกที่ไปถือหุ้นในบริษัทที่ถือครองที่ดินซึ่งก็ถือหุ้นไม่น้อยถือไว้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจะโอนก่อนหรือหลังรับตำแหน่งนายกก็อีกเรื่องหนึ่งแต่หากว่าโอนหลังรับตำแหน่งหลักฐานน่าจะจบเร็วแต่แม้โอนหุ้นอันพายก่อนรับตำแหน่งนายกก็ยังมีปัญหาอยู่ดีเพราะว่าหุ้นอันพายที่โอนไปก็โอนไปให้พวกพ้องไม่ได้มีการแก้ไขเยียวยาปัญหาที่ดินอันพายที่มีปัญหาซึ่งถ้าไปดูแนวบรรทัดฐานที่เห็นก่อนหน้านี้ก็มีสองคดีก็คือคดีของปรินาไกรคุปอดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐที่ถือครองที่ดินสปก.
กับคดีของกนกวรรณวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการทั้งสองคดีศาลฎีกาวางหลักการเอาไว้เหมือนกันซึ่งก็เทียบกับคดีของนางสาวพานิกาวานิชอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ได้เช่นกันคือการที่จะถือว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามก็คือจะต้องจัดการเรื่องเหล่านี้ให้พ้นจากการมีปัญหาเรื่องจริยธรรมโดยต้องเกิดจากกระบวนการที่ตัวเองสมัครใจจะแก้ปัญหาเหล่านั้นเองไม่ใช่มาโอนเพราะว่าจะโดนฟ้องคดีคมสันกล่าวลงรายละเอียดค่ะว่ากรณีของอันพายนายกแพทองธารเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ เพราะก็ยังโอนหุ้นไปให้แม่ที่ยังเป็นเครือญาติของตัวเองจึงเป็นการโอนที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไปให้กลุ่มพวกพ้องของตัวเองอยู่ตรงนี้จะเป็นปัญหาเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมที่จะนำไปสู่เรื่องการพ้นจากตำแหน่งนายกเหมือนกันกับกรณีของนายเศรษฐาซึ่งหากไปดูคดีอื่นๆเทียบประกอบแล้วก็จะเห็นเขารอยอยู่ว่ามีโอกาสที่จะถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรื่องนี้ที่จะต้องไปดูกันว่ามีการร้องแล้วเรื่องไปอยู่ที่ใดและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
มัลลิกาเดือดตบปากอุ้งอิงค่ะปล่อยโป๊เปิดข้อมูลลับของชาติให้กัมพูชาทำบิ๊กอ้วนหน้าเหวอเบรกนายกไม่ทันค่ะ ดร.มัลลิกาไลฟ์สดซัดนายกค่ะบอกว่าประเทศแคนโบเดียค่ะเจอนายกตุ้งติ้งสดิ้งสีเข้าไปนะทวงถามเรื่องแผ่นดินมันถึงขั้นที่นายกมาสารภาพกับคนไทยบอกว่าเขาก็ถามมาเหมือนกันว่าคณะกรรมการอยู่เนี่ยตั้งเสร็จหรือยังนะดิฉันก็เลยบอกไปว่ากำลังตั้งอยู่แล้วนะนี่มึงเอาความลับของชาติไปเผยให้เขาหมดเลยนะเนี่ย ซึ่งนายกค่ะก็ได้เปิดเผยบอกว่าเกาะกูดเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเด็นนี้เลยนะพอไปพูดกับเขาเขาก็พูดเรื่องเดียวว่าคณะกรรมการของยูเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่พี่อ้วนภูมิธรรมกับหน้าแหกเลยนะยืนอยู่เนี่ยนะคะมึงดีเทลจนกระทั่งปล่อยโป๊ะนายกประเทศเราเนี่ยปล่อยโป๊ะอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ค่ะจำเป็นต้องนำเข้าสภาเพื่อหาข้อยุติก่อนจะเดินหน้าแบ่งผลประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาหรือไม่นะบอกว่าตัว เอ็ม โอ ยู สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยยอมรับว่ายังไม่เคยเข้าสภาเพียงแต่ยึดหลักการเจรจาภายใต้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ซึ่งเป็นหลักที่เสรีนะเพราะทั้งไทยและกัมพูชาตกลงร่วมกันที่จะเจรจาค่ะโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะให้เจ้าหน้าที่ส่งข้อมูลเกี่ยวกับแผนที่การขีดเส้นให้กับสื่อมวลชนซึ่งเส้นที่กัมพูชาขีดนั้นเขาอ้อมเกาะกูดนะดังนั้นเนี่ยเกาะกูดไทยไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขตรงนี้ค่ะและทางกัมพูชาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้และเขาก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเราและเขาก็ถามอยู่เรื่องเดียวว่าคณะกรรมการเทคนิคฝ่ายไทยเนี่ยจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะคะล่าสุดค่ะในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์คลิปดร.มาริกาบุญมีตระกูลค่ะได้ไลฟ์สดพูดถึงเรื่องดังกล่าวโดยบอกว่าประเทศแคนโบเดียเจอนายกตุ้งติ้งสดิ้งสีทวงถามเรื่องแผ่นดินมันนะเอากับนายกตุ้งติ้งสดิ้งสีนะทวงถามเรื่องแผ่นดินนะถึงขั้นที่นายกเนี่ยนะมาสารภาพกับคนไทยบอกว่าเขาก็ถามมาเหมือนกันว่าคณะกรรมการอยู่เนี่ยตั้งเสร็จหรือยังดิฉันก็เลยบอกเข้าไปว่ากำลังตั้งอยู่นะแล้วก็จะตั้งจะเสร็จแล้วนะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเอ้าอีหอยหลอดจะไปนั่งบอกเขาอีกนะนี่มึงเอาความลับของชาติเนี่ยไปเปิดเผยให้เขาหมดเลยนะเนี่ยสังขยาตพยาละแวกกลับชาติมาเกิดหรือเปล่าท่านนายกนะมึงเสือกเอาความลับของชาติไปบอกคุณมาเน็ตนะมึงเสือกเอาความลับของชาติเนี่ยที่ว่าจะตั้งกรรมการเนี่ยไม่ตั้งกรรมการประเทศเรามีปัญหากันเนี่ยแล้วก็ใดๆคือประชาชนเนี่ยก็กำลังทวงถามนะแล้วก็คนคลั่งชาติก็กำลังเรียกร้องที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู มึงเสือกไปบอกเขาว่าตอนนี้กำลังตั้งคณะกรรมการอยู่นะงงเลยเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าเพิ่งเห็นเนี่ยพูดเข้าไปได้ยังไงปี สองพันสิบห้า กับปี สองพันสิบหก ของกัมพูชาขีดกับของเราขีดเนี่ยไม่เหมือนกันอ้าวทีนี้มึงรู้แล้วใช่ไหมว่าไม่เหมือนกันและพอไม่เหมือนกันแล้วยังไงไม่เหมือนกันแล้วมึงต้องยึดตามมันหรือมึงต้องเจรจากับมันนะหรือไม่เหมือนกันมึงก็ต้องยึดตามที่ของเรานะปี สองพันสิบห้า ที่กัมพูชาเขาขีดกับปี สองพันสิบหก นะที่ประเทศไทยขีดเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ที่กัมพูชาเขาขีดไว้เนี่ยเขาได้เว้นเกาะกูดไว้ให้แล้วนะแล้วก็อ้อมเกาะกูดแล้วเขาก็อ้อมให้เราแล้วว่าสั้นนะ ดร.มาริกาก็บอกว่าเฮ้ยนี่มึงตกลงชี้แจงแทนผู้นำกัมพูชาหรือว่ามึงชี้แจงแทนผู้นำไทยวะอีอย่างว่าแล้วหนึ่งนะตกลงคุณชี้แจงแทนกัมพูชาหรือชี้แจงแทนประชาชนไทยอ้อมเกาะกูดเราแล้วเกาะกูดเราไม่ได้อยู่ในประเด็นนี้เลยพอไปพูดกับเขาเขาก็พูดเรื่องเดียวว่าคณะกรรมการของยูเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่พี่อ้วนภูมิธรรมนะถึงกับหน้าแหกเลยนะที่ยืนอยู่เนี่ยเฮ้ยมึงเผยดีเทลจนกระทั่งปล่อยโป๊ะออกมาเลยนะนายกประเทศเราปล่อยโป๊ะอีกรอบหนึ่งแล้วว่าประเทศกัมพูชามาทวงถามแผ่นดินเขากับนายกรัฐมนตรีไทยนะที่ฉันเลยบอกเขาไปบอกประมาณว่ากลับมาจากเอเปกนะคะนี่คือสิ่งที่ให้ไปแต่เรื่องเกาะกูดเนี่ยมันเป็นของเราแน่นอนนะดร.มาริกาก็บอกว่ากูรู้อยู่แล้วว่าเป็นของกูแต่กูหมายความว่าพื้นที่น่านน้ำทะเลเกาะกูดเนี่ยนะที่เขาขีดมาเนี่ยแล้วก็เว้นเกาะกูดเนี่ยนะมันถูกต้องอยู่แล้วมึงลองไม่เว้นสิถ้ามึงไม่เว้นก็โดนส้นจุดๆจอมพลถนอมนะตั้งแต่สมัยเป็นนายกมันขีดเส้นปันน้ำมาแล้วก็เว้นเกาะกูดที่เราแล้วเนี่ยมันก็ต้องมันต้องเว้นอยู่แล้วนะอีลูกคุณหนูนี่ดร.มาริกาเขาพูดอย่างนี้นะเขาบอกว่าเพราะนี่มันแผ่นดินเรามึงไม่ขีดเส้นได้ยังไงล่ะคะนะแต่ที่เขากำลังหมายถึงก็คือน่านน้ำทะเลเกาะกูดมันเรียนรัฐศาสตร์มาจริงหรือเปล่า ตอนมันเรียนเนี่ยมันลอกข้อสอบใครอีกไหมตกลงมันจบรัฐศาสตร์มาได้ยังไงนะตกลงมันจบมาได้ยังไงก่อนนะตกลงมันจบมาจริงหรือเปล่านะจบรัฐศาสตร์ที่ไหนมาแล้วจบมาจริงหรือเปล่านะตกลงเนี่ยจบมาได้ยังไงนะเขาก็หลอกแบบถามอะไรเงี้ยนะแล้วเขาก็บอกว่ามึงหลอกใครมาหรือเปล่านะเวลามึงจบอะไม่รู้เลยเหรอถ้าเกิดคำแมเนี่ยมันขีดเส้นสันปันน้ำมาเนี่ยนะคะมันไม่เว้นเกาะกูดเขาก็รบกันตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วสินะก็เรียกว่าดุเดือดเหมือนกันนะดร.มาริกาก็ออกมาฟาดนายกของเราเนี่ยแบบรัวๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกาะกูดหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็ต้องรอดูนะว่าจะมีการเจรจาอะไรยังไงนะว่าไทยจะเสียเปรียบหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องติดตามกันนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง